สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องใครๆก็ทำได้ Channel by yui กันอีกครั้งนะคะ คลิปนี้นะคะยุ้ยจะมารีวิวขนมเอแคลร์เจ้าดังจากดอนเมืองนะคะ เป็นที่โปรดปรานนะคะของดาราเซเลบหลายท่านเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องพร้อมกันเลยค่ะ ขนมเอแคลร์จากร้านนกน้อยเบเกอรี่นะคะ ส่งตรงมาจากดอนเมืองเลยค่ะ ขนมของร้านพี่เขานะคะ จะส่งมาด้วยวิธีรถขนส่งแบบแช่แข็งนะคะ รับประกันขนมสดใหม่ทุกกล่องค่ะ นี่เปิดกล่องแล้ว ขนมของเรา สวยงามถึงมืออย่างปลอดภัย ก่อนหน้านี้นะคะ ยุ้ยเคยสั่งขนมร้านของพี่นกน้อยเบเกอรี่นะคะ ตอนอยู่รังสิตก็จะใกล้ๆกับดอนเมือง พอตอนนี้ย้ายมาอยู่ต่างจังหวัดก็ไกลไม่ค่อยได้กินค่ะ แต่ตอนนี้ร้านนกน้อยเบเกอรี่เขามีบริการจัดส่งทั่วประเทศแล้วนะคะ คนดังเซเลบยูทูบเบอร์ชื่อดังก็ต่างชื่นชอบ พูดไปก็จะหาว่าโม้เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันได้เลยค่ะ
นี่นกน้อยเบเกอรี่นะฮะ นี่ออกจากตู้เย็นเลยเขาบอกว่าแป้งนุ่มมากนะอ่ะลองดูดิว่านุ่มจริงเปล่าออกจากตู้เย็นอ่ะให้ดู ป๊อปดูดิ โอ้ นุ่มมาก นี่เพิ่งออกจากตู้เย็นแล้วกินได้เลยนะ ไปครับ โห เคี้ยวไหมล่ะ นกน้อยเบเกอรี่ครับผม นุ่มจริง
สนใจสั่งซื้อขนมเอแคลร์ร้านนกน้อยเบเกอรี่ที่ขึ้นไว้หน้าจอนี้ได้เลย มาถึงตายุ้ยชิมบ้างแล้ว เอแคลร์เปลือกบางมาก นี่เรามาดูไส้กันค่ะ นี่ไส้จุกๆกันเลยทีเดียว เอแคลร์เปลือกบางไส้จุกๆ รสชาติไม่หวานมาก กินแล้วไม่เลี่ยน นุ่มละลายในปากเลยค่ะ ใครที่ชื่นชอบขนมเอแคลร์ยุ้ยแนะนำร้านนี้เลยค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ลองกินถือว่าพลาดท้าให้ลองเอแคลร์เจ้านี้เจ้าดังแห่งดอนเมือง ร้านนกน้อยเบเกอรี่ค่ะ ยุ้ยการันตีความอร่อย และดาราชื่อดังอย่างเช่น คุณชายชาตโยดม คุณหลุยส์สกอตก็สามารถการันตีได้ว่าขนมของพี่เขาอร่อยจริง ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย